วันก่อนไปเจอเพลงตัวเองนะครับที่ทำกับ NUKIEPEE ผมแต่งผมร้อง แล้วก็ NUKIEPEE เนี่ยเขาแต่งท่อนแรปด้วย ชื่อเพลงว่า Someone ครับ
คงเป็นอีกวันที่อาจจะได้เจอความรักจากใครบางคนที่ยังไม่เคยได้มองตา
ทีนี้พอนั่งฟังไปสักพักหนึ่งมาถึง beat ที่เป็นช่วงที่นุกแรปอะไรเงี้ย ก็เลยไปลองเอา beat เพลงนั้นมาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองแต่งแรปในแบบของตัวเองดูว่า เออถ้าไม่ใช่ NUKIEPEE แรปเพลงนี้ล่ะ ถ้าเป็นชอแรปเองล่ะ จะมี rhyme ประมาณไหนอะไรเงี้ย ก็เลยลองแต่งดูได้ออกมาประมาณนี้ครับ แม้ไม่ใช่ยอดรัก แต่เชื่อในรักสลักใจ เป็นได้แค่พี่เป็นน้องรัก เป็นแค่นักร้องสะบัดใหม่ วันเวลาเปลี่ยนแปลงฤดูกาลสลับไป แต่รักใครแล้วรักจริงไม่เคยจะคิดสลัดใคร ทุกเช้าตื่นมาทำงานจนดึกจนดื่นสลบไป มันยังไม่เจอกับความรัก ได้แต่ร้องเพลงสบถไป ไม่ใช่พี่ป๋อณัฐวุฒิแต่ก็อยากได้คนสะกิดใจ ก็ได้แต่หวังจะมีสักวันจะเจอสักคนสะกดใจอ่ะฮะนี่ <laughs> อันนี้คือเพลงในแบบเป็น rhyme ของชอนะครับ ถ้าชอแต่ง ก็เลยนั่งคิด คิดไปคิดมาแล้ว ดีแล้วล่ะที่ให้นุกแต่งให้เอาของนุกนั่นแหละดีแล้ว <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากไปฟังด้วยใน Spotify ก็มีนะครับ ชื่อเพลงว่า Someone ชอ featuring กับ NUKIEPEE ครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าที่ShawChannel ครับ
ยังใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเสื้อผ้าหน้าผมไม่ดูแพงแต่งตัวกระเซาะกระเซิงไม่เคยมีใครมาดูแลแต่จากวันนั้น ที่เราทั้งสองนั้น